มือใหม่ซื้อ benz มือสองมาปั้นเองจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลย
นี่ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวอย่างรถ benz คันหนึ่งนะ ที่มา service กับ benz vip วันนี้ ซึ่งเป็นรถ benz C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe เอ็ม จี ที่ผลิตในช่วงปี สองพันสิบสาม ใช้เครื่องยนต์ เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ นะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ใช้อยู่ในหลายรุ่น เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์รหัส เอ็ม สองจุดหนึ่ง Evo ไม่ว่าจะเป็น C Class E Class เอส แอล เค นะ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง แล้วก็ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นี่ท่านผู้ชม มีการรื้อในส่วนของช่วงล่าง แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ออกมา ตลอดจนพวกจานเบรกเนี่ย ลูกวงลูกหมากเนี่ยเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโช้คหลังนะ โช้คคู่หลัง สองต้น ตรงนี้ก็เป็น กล่อง อี ซี ยู มีไส้กรอง มีตรงนี้ ก็จะเป็นท่อ ไอ ดี แฟบตัวนี้ฮะ เป็นท่อ ไอ ดี ตรงนี้ก็จะเป็น ฐานกรองน้ำมันเครื่อง หรือว่า ออยเครื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คคู่หน้า ตัวนี้เป็นจานเบรก เป็นดิสเบรกนะ ตัวนี้ก็จะสปริง ตัวนี้ก็เป็นเหล็กกันโคลง เห็นไหม เหล็กกันโคลงเนี่ย ตัวหนึ่งประมาณหมื่นหมื่นกลางๆเลยนะ เปลี่ยนไม่จบ ต้อง ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นถึงจะจบ บางบางอู่เนี่ย บางที่เนี่ยเปลี่ยนประกับยางตัวนี้เนี่ย มันจะไม่จบเพราะว่า ใช้ไปมันจะเกิดตัวถังบิดตัวมันจะดังเอเดอาร์เหมือนเดิม ถ้าจะจบต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกปืน ปืนเบ้าโช้ค ยางกันกระแทก ลูกหมากตัวบน ลูกหมากตัวล่าง ไม้ตีกลอง ลูกหมากกันโคลง ปีกนกบน ปีกนกล่าง แอล อาร์ โอ้โห ท่านผู้ชม เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ย เรามาดูที่ช่วงล่างนะ มาดูที่ใต้ท้องรถเนี่ย ต้องแบบนี้ ทำแบบนี้ไม่กินข้าวลิงแน่นอน แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ โอกาสกินข้าวลิงสูงมาก ท่านผู้ชม เพราะว่ารถมือสองเนี่ย ถ้าหากว่า เจ้าของคนแรกดูแลไม่ดีเพียงพอเนี่ย หรือว่าเขาไม่ซ่อมก่อนขายเนี่ย จะเจอหนักแบบนี้แหละ อย่างนี้คันนี้เนี่ยเจอ ค่าใช้จ่ายมากกว่า มากกว่า สองแสน บาทนั่นท่านผู้ชม อาจจะจบประมาณ สองแสน กลางๆ ถึงเกือบ สามแสน บาทเลย นี่แหละครับ คือการซื้อรถ benz ใช้แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ค่าใช้จ่าย สองแสน สามแสน เนี่ย ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขา แบบโดนหนักไม่ใช่นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ